สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปืนใหญ่ สรุปผลงานอาร์เซนอลหลังจบ 11 นัดในพรีเมียร์ลีก สนับสนุนโดย TN168 รับซื้อขายรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบรนด์ให้ราคาดี โทร 099-593-6241 Line ID NUMBER4224 เข้ามาแล้วเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ เดินทางผ่านไปแล้ว 11 นัด และนี่คืออีกครั้งของอาร์เซนอลครับ ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้ายืนยันให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าพวกเขาไม่ได้มาเพียงเพื่อแย่งแชมป์แต่กำลังสร้างตัวเองให้เป็นทีมระดับตัวเต็งแชมป์อย่างแท้จริง หลังจากพลาดแชมป์แบบเจ็บลึกติดต่อกันหลายซีซั่นครับ ปีนี้เดอะกันเนอร์ครับกลับมาพร้อมกับความนิ่ง และวุฒิภาวะที่แตกต่างไปจากเดิมครับ ระบบการเล่นที่ลงตัว การหมุนเวียนนักเตะที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แท็กติกถูกต่อยอดจนทีมดูครบเครื่องในแทบทุกมิติ อาร์เซนอลเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่อง ยืนอยู่บนหัวตาราง นำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4 คะแนน สิ่งที่เปลี่ยนเกมให้ทีมชุดนี้ดูแตกต่างจาก 2 ฤดูกาลล่าสุด ก็คือความสมดุลระหว่างเกมรุกและเกมรับ การรับมือกับแรงกดดันในแมตช์ใหญ่ได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน โดยเกมรับที่แกร่งที่สุดในยุคของอาร์เตต้าครับ ถ้าจะบอกว่ารากฐานแห่งความสำเร็จของอาร์เซนอลในปีนี้คือแนวรับก็คงไม่เกินจริง ตัวเลขทุกอย่างสนับสนุนครับ เสียเพียงแค่ 5 ประตูครับใน 11 นัดแรกของพรีเมียร์ลีก เก็บคลีนชีต 5 นัดติดต่อกัน และโดนยิงตรงกรอบแค่เพียง 1 ครั้งในเกมก่อนที่จะเจอซันเดอร์แลนด์ ค่าเฉลี่ยในการเสียประตูครับอยู่ที่ราว 0.7 ลูกต่อเกม ดีที่สุดในยุคของอาร์เตต้า และที่เหนือกว่านั้นก็คือสถิติระดับประวัติศาสตร์ครับ อาร์เซนอลลงเล่นครบ 100 นัดทุกรายการ โดยไม่เคยโดนยิงเกิน 3 ประตูเลยในเกมเดียว ทีมสุดท้ายที่ยิงใส่พวกเขาได้คือลูตันทาวน์ครับที่ปัจจุบันอยู่ในลีกวัน ในเกมที่บุกชนะ 4-3 เมื่อเดือนธันวาคมปี 2023 นับตั้งแต่นั้นอาร์เซนอลไม่เคยปล่อยให้ใครยิง 3 ลูกได้อีกเลย ในประวัติศาสตร์มีเพียงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ที่ทำสถิติได้นานกว่าครับ โดยการไม่เสียประตู 3 ลูกติดต่อกันนาน 107 เกม ซึ่งตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ที่ 100 เกมครับ ถ้าหากโปรแกรมช่วงต่อไปได้ครับ การเจอกับสเปอร์ บาเยิร์น เชลซี เบรนท์ฟอร์ด แอสตันวิลล่า คลับบรูซ และก็วูฟแฮมตัน ก็จะทำให้พวกเขานั้นทำลายสถิตินี้ลงได้ หัวใจแนวรับชุดนี้ก็คือเซนเตอร์แบ็กอย่างกาเบรียล มากัลเญสและวิลเลียม ซาลิบาครับผู้ผสมผสานความแข็งแกร่งความดุดัน การอ่านเกมที่สุขุมเยือกเย็นการคุมพื้นที่ชั้นยอดครับ ขนาบข้างด้วยฟูลแบ็กยุคใหม่ 2 ข้างครับ อย่างยูเลียนทิมเบอร์ และริคาโดคาราฟิออรีจากอิตาลี ยิ่งไปกว่านั้นครับ ยังมีตัวเลือกในแนวรับอย่างไมเลวิสเกลี่ ปิเอโล อินคาปิเอ คริสเตียน มอสเกล่า และเบนไวท์เป็นกำลังหลัก ซึ่งแบบว่าถ้าจัด 4 คนนี้ไปยืนแบ็กโฟร์อีกชุด ก็ยังเป็นแนวรับในระดับท็อปของลีกได้อย่างไม่ขัดเขิน ความลึกในแนวรับของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้จึงจัดว่าลงตัวอย่างแท้จริงครับ ส่วนเดแคลน ไรซ์ครับหัวใจของยุคใหม่เป็นผู้นำทั้งจังหวะเกมและก็วินัยของทางแท็กติก แน่นอนครับในบรรดาผู้เล่นทั้งหมดของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้ไม่มีใครส่งอิทธิพลต่อโครงสร้างของทีมไปมากกว่าเดแคลน ไรซ์ครับเขาไม่ใช่แค่กองกลางแนวรับเหมือนตอนที่ย้ายมาใหม่ๆแต่เป็นแกนกลางของระบบในทุก phase ของเกมเลยครับการครองบอลเฉลี่ย 80 ครั้งต่อเกมอัตราการตัดบอลสำเร็จราว 70% ซึ่งสูงที่สุดในทีม ถูกขยับให้ยืนขึ้นสูงในจังหวะที่บีบ pressing การเชื่อมเกมระหว่างกองกลางกับกองหน้าไรซ์นี่ช่วยปิดช่องว่างในแดนกลางครับลดภาระให้กับแนวรับช่วยให้คู่เซนเตอร์เล่นงานได้ง่ายขึ้นเพิ่มมิติในการยิงไกลแถว 2 พละกำลังของเขาทำให้ตัวของไรซ์เนี่ยกลายเป็นหัวใจที่แท้จริงของอาร์เซนอลในยุคที่ลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ทางด้านวิกเตอร์โยเคเรสครับคำตอบในกรอบเขตโทษที่ทีมนั้นรอคอยมานานแสนนาน ใน 2-3 ฤดูก่อนครับอาร์เซนอลมักจะติดปัญหาขาดกองหน้าเบอร์ 9 ที่ปิดบัญชี ทั้งกาเบรียลเชซุสและไคฮาเวิร์ตเป็นกองหน้าในแบบที่ไม่ใช่จอมถล่มประตูแบบธรรมชาติการเข้ามาของโยเคเรสจึงเปลี่ยนภาพนี้ไปอย่างชัดเจนครับยิงไปแล้ว 4 ประตูจาก 10 นัด อัตรายิงตรงกรอบมากกว่า 65% เล่นได้ทั้งการยืนค้ำทั้งการถอยต่ำลงมาเชื่อมเกมการ pressing จากแดนหน้าครับโยเคเรสเนี่ยทำให้แนวรับของคู่แข่งต้องเกรงกลัวกับความแข็งแกร่งและการเคลื่อนที่ตลอดเวลาของเขาการดึงตัวประกบและการวิ่งเปิดลายครับช่วยให้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ช่วยให้เลอันโดร ทรอสซาร์และบุกโยซาก้าได้เล่นในพื้นที่ที่ตัวเองนั้นถนัดและมีช่องว่างมากขึ้น ที่สำคัญก็คือความเข้าใจในระบบ pressing ของอาร์เตต้าครับ เขาคือจุดเริ่มต้นของการบีบทันทีที่เสียบอลทำให้อาร์เซนอลสามารถแย่งบอลกลับมาเร็วและกดคู่แข่งไว้ในแดนตัวเองได้อย่างต่อเนื่องเกมของอาร์เซนอลจึงดูเข้มข้นและกดดันคู่แข่งมากกว่าหลายปีที่ผ่านมา ทางด้านดาวิด รายาครับผู้รักษาประตูแบบที่อาร์เตต้าต้องการเป็นมือหนึ่งของทีมเช่นเดิมครับและนั่นคือการตัดสินใจที่ถูกต้อง เก็บไปแล้ว 7 คลีนชีตจาก 11 เกมครับมีเซฟสำคัญในเกมใหญ่ๆมีอัตราการเซฟสูงถึง 78% การจ่ายบอลยาวให้เพื่อนเฉลี่ย 6 ครั้งต่อเกมซึ่งถือว่าสูงมากครับรายานั้นไม่ได้แค่ป้องกันประตูเพียงอย่างเดียวแต่ทำหน้าที่เสมือนเซนเตอร์แบ็กตัวที่ 3 ในจังหวะครองบอลเขาขยับขึ้นมาสูงเพื่อเป็นจุดรับบอล ช่วยกระจายบอลออกทางด้านข้างหรือเปิดบอลยาวตัดลายการ pressing ซึ่งเข้ากับแนวฟุตบอลของอาร์เตต้าอย่างสมบูรณ์แบบส่วนอาวุธที่สำคัญแน่นอนครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือลูกตั้งเตะ ในฤดูกาลนี้ครับไม่มีทีมไหนแล้วที่จะใช้ลูกตั้งเตะได้ดีเท่าอาร์เซนอลจากข้อมูลล่าสุดครับอาร์เซนอลทำลูกตั้งเตะไปแล้วในลีก 12 ประตูแบ่งเป็นลูกเตะมุมกับฟรีคิกหรือลูกทุ่มครับ 10 ประตูและอีก 2 ประตูมาจากลูกโทษที่จุดโทษทางด้านกาเบรียล มากัลเญสคือคนที่โดดเด่นที่สุดครับทั้งการหม่งทำประตูการเคลื่อนที่ดึงตัวประกบการยืนตำแหน่งเส้น6หลาเพื่อหลอกวิ่งหนีจุดปะทะทำให้อาร์เซนอลนั้นได้ลุ้นทุกครั้งที่มีลูกเตะมุมเมื่อบวกกับคุณภาพการเปิดบอลของเดแคลน ไรซ์และแท็กติกของนิโคลัสโจเวอร์ครับทำให้หลายคนนั้นมองว่า อาร์เซนอลเนี่ย จะได้ลุ้นทุกครั้งเมื่อมีการเตะมุมหรือลูกฟรีคิกเหมือนที่เจมี่ กาลาเกอร์เคยบอกครับว่าทุกครั้งที่อาร์เซนอลได้เตะมุมแฟนทีมตรงข้ามต้องกุมหัวทันที ส่วนบุกโยซาก้าครับก็ต้องบอกตามตรงว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่พัฒนาการขึ้นมาสูงมากๆการไปเล่นในทีมชาติก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกยิงประตูสุดสวยใส่เซอร์เบียเป็นหนึ่งในนักเตะสำคัญของโทมัสทูเคิลครับเรียกว่าเป็นคนสำคัญทั้งในสโมสรและในทีมชาติเป็นหนึ่งในนักเตะที่จ่ายบอลแบบพุ่งไปข้างหน้าสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับที่ 13 ครั้งต่อ 90 นาที ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการวิ่งทะลุช่องเข้าไปยิงมุมแคบการหาพื้นที่ลึกหลังแนวรับคือจุดแข็งที่ทำให้ซาก้านั้นเป็นนักเตะที่น่ากลัวที่สุดในเกมรับของคู่ต่อสู้ รอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับเมื่อมิเกลอาร์เตต้านั้นต้องพิสูจน์ตัวเองให้โลกเห็นเพราะเขานั้นหากดูเฉพาะแค่เชิงตัวเลขครับนี่คือโค้ชที่เก่งที่สุดของทีมในยุคปัจจุบันโดยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยค่าเฉลี่ยของเขาอยู่ที่ 1.98 แต้มต่อเกมรั้งอันดับ 7 ตลอดกาลครับตามหลังแค่ระดับตำนานอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เป๊ป กวาร์ดิโอลา เจอร์เก้น คล็อป โรเบโต มันชินี อันโตนิโอ คอนเต้ และโชเซ่ มูรินโญ่แต่เสียงวิจารณ์จากกูรูอย่างทีมเชอร์วูดครับสังเกตชื่อที่กล่าวมาครับอาร์เตต้าเป็นคนเดียวที่แตกต่างจากทุกคนครับเพราะว่าสิ่งที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นนั่นก็คืออาร์เตต้าต้องคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้อย่างน้อย 1 สมัย และนี่ครับจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำให้ทีมทีมนี้ดีพอแต่ต้องปิดจ็อบต้องทำให้ได้ครับยืนยันว่าทุกอย่างที่ทำมาตลอด 6 ปีหลังไม่ใช่แค่เพียงโปรเจกต์ที่สวยหรูแต่มันคือความเป็นจริงครับที่จะทำให้อาร์เซนอลนั้นเดินทางมาถึงการคว้าแชมป์ได้อย่างเป็นจริงสักทีในฤดูกาลนี้ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นอย่างไรครับร่วมพูดคุยกันหน่อยครับหากพูดคุยกันแล้วไม่จุใจวันนี้มาคุยกันต่อในไลฟ์สด 1 ทุ่มครึ่งเช่นเดิมครับอยากรู้เหลือเกินครับว่าเพื่อนๆสาวก The Gunner คิดว่าอาร์เซนอลทีมนี้จะก้าวไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือยัง คลิปนี้ประมาณนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ